เดี๋ยวไปดูเขาหาหอย หาอะไรหาอะไรสักอย่างนึง หาอะไรคะ
หาหอยค่ะ
เหรอหายังไงอ๋อ หอยอะไรอะคะ หอยเสียบ
ใช่
โอ้หายังไงเดี๋ยวหาให้ดูหน่อย
ชี้ในทรายเลย
อ๋อ มันจะมีอุ๊ยทำไมได้ง่ายจังอะ <laughs> ต้องมาหาตอนไหนตอนน้ำลงเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยตอนน้ำลงงี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ โอ้ได้เยอะเลย อันนี้เรียกหอยอะไรคะ
อันนั้นเป็นหอยอะไร
หอยขาวเหรอ
ใช่
อ๋อหอยขาว ก็อยู่ในทรายนี่เหมือนกันเหรอ
อยู่ในทรายค่ะแต่ว่าต้องลงในน้ำ
ต้องลงในน้ำอู้ได้เยอะอะ ทำไมพี่เขาหาง่ายจังอะ ถ้ามีมันจะมีเลยเหรอหรือว่ามันไม่มีเลย <laughs> ทุกคน อ๋อจะมีไหมอะ ได้แล้ว ทุกคนนี่ <laughs> เออหอยแรกเออหอยแรกหอยแรกเออดีใจเอาวางไว้ก่อน ปิดก่อน <laughs> อันที่สอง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  นี่ สองแล้ว เขาจะอยู่แถวนี้นะ เอ้ย เธอได้สามวันแล้ว ได้น้อยแต่ได้นะ หอยเดี๋ยวเอาไปแช่น้ำปลา เดี๋ยวมาเก็บอีก เข้าบ้านแล้วโอ้ยน้ำหกน้ำหกน้ำหกเอ้ยเอ้ย ฝนมาอีกแล้ว มาหาหอยรอบสองไม่มี ต้องมาตอนน้ำลง ตอนนี้น้ำขึ้น น้ำเย็นมากแล้วก็ตอนนี้ฝนกำลังจะมาฝนหาใหญ่เลยทุกคนดูดิ โอ้ my god กลับแล้วกลับแล้ว เก็บสัมภาระ มาทานข้าวเย็นทุกคน ตอนนี้นักท่องเที่ยวเต็มหาดเลยจ้ะแม่ นี่ หยุดหลายวันไง ประมาณ5 วันได้อะทุกคนนี่นักท่องเที่ยวเพียบ แม่ค้าก็ดีใจมากเลยทุกคน แม่ค้าเขาขายของได้ ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านทุกร้านขายได้ รีสอร์ทอยู่ได้5 วันรีบตักตวงทุกคน รีบตักตวงความสุข เอาเงินมากระจายให้กับคนบ้านกูดเด้อทุกคนเด้อ เยอะจริงๆเนี่ยดู <laughs> ตอนนี้เราก็ กินข้าวเย็นเสร็จแล้ว เรารีบกินก่อนเลยเรารู้นักท่องเที่ยวจะเยอะ นักท่องเที่ยวเขากำลังออกมากินข้าว แล้วเราก็จะไปตลาดนัดนะ ตลาดนัดรถไฟเหมือนเดิม จะไปหาซื้อผลไม้จ้าทุกคน แล้วก็เข้าบ้าน แล้วก็จะแอบมาเดินทะเลตอนเย็น ไปเลย หาหอย หาหอย เอ้ย นี่ ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ จะบอกทุกคนว่าตอนนี้ เห <laughs> นื่อยหมดแรงอยากกินน้ำมะพร้าวทุกคนเดี๋ยวจะเดินไป ซื้อมะพร้าวกินนะคะ แล้วก็จะนั่งเล่นตรงศาลา ทีนี้เราก็จะเอาหอยวางไว้ตรงนี้นะ เราจะทิ้งหอยไว้ตรงนี้นะทุกคน เนี่ย จำที่ทิ้งไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเดินมาเอานะ ซื้อมะพร้าวทุกคน ครัวลุงบอยป้าน้อยนี่ โอ้ยฝนตกด้วย ตอนนี้ฝนตกจ้ะแม่ ลมแรงมาก ลมแรงสุดๆ มะพร้าวลูกละ10 บาททุกคน หอมใบเตยกินริมทะเลแล้วก็ฝนตกด้วยโอ้ my god ขูดเนื้อขูดเนื้อ มันมีมะพร้าวใบเตยอ่ะทุกคนลูกเนี้ยอร่อย ลูกเนี้ยมีมะพร้าวใบเตยกับมะพร้าวธรรมดานะ เนี่ยวันนี้ก็เขาขายให้ลูกละ10 บาทแล้วเขาก็แถมมาด้วย <laughs> แถมมาด้วยลูกนึงน่ารักมาก ป้าน้อยกับลุงน้อย อยู่หาดบ้านกูดนะจ๊ะ แม่กลับมาแล้วคันเฉย บายแม่กลับมาแม่กลับมาไปไปไป เปิดตู้เปิดตู้ทิ้งลูกไว้ เฮ้ย ทิ้งลูกไว้ นี่ไง นั่นไงลูกอยู่ในนั้นอะ อ่ะเปิดตู้ให้ลูกหน่อย เปิดตู้หน่อย เอ้ยแม่เข้าแล้วนะ แม่เข้าแล้วนะ ด็อกด็อกเด็กเด็กเอ้ยด็อกด็อกเด็กเด็กใคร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 ด็อกด็อกเด็กเด็ก เอามาเอายังไงเอายังไง คิดถึงแม่ไหม แม่ไปหาหอยมา ร้อนมากแล้วแม่ก็แอบไปกินมะพร้าวทิ้งหนูอยู่คนเดียวมามามาเอามาดมกันอ่ะดมโอ้ตีลังกาตีลังกาโอ้ตีลังกาเลยตีลังกาเลย <laughs> มาจุ๊บปักจุ๊บปักโอ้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 โหคิดถึงมากอะคะคิดถึงมากโอ้ โอ้หนูไม่ได้ไปด้วยอะงวดเนี้ยหนูไม่ได้ไปมันแดดมันร้อนนะคะ ลูกนะ นะเอ้ยไอ้เกาพุง ต้องทำโทษนะต้องทำโทษแม่นะต้องเกาพุงให้ลูกนะ นะเกาพุง เฮ้ยเกาพุงแกอยู่แค่หยันอย่า ดีใจดีใจแม่กลับมาแล้วแม่อย่ามาแล้วอะคะ ไอ้หน้ายักษ์จังเดียวมาทำหน้าตาหน้ายักษ์อย่างเงี้ยโอ้ยไปไป ยังไม่เลิก ยังไม่เลิกอะยังไม่เลิก ยังไม่เลิก ไอ้จุ๊จูไอ้จุ๊จู อาจา อาจาจะตีมือตีมือแม่จ้ะตีมือแม่ ไปไปไปกินขนมไปไปกินขนมนะ แม่เอากล้วยให้ไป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 กินขนมกินขนม